มาแล้วค่ะวันนี้ผัดวุ้นเส้นนะคะ ผัดวุ้นเส้นหมูยอไข่ไก่ค่ะ เมื่อเราเตรียมกระเทียมเหลืองดีแล้วเราก็เอา นี่ค่ะหมูยอลงไปค่ะ ผัดก่อนนะคะเพื่อนๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดเสร็จแล้วเราก็จะเอาเครื่องปรุงลงไปนะคะ นี่ค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไปค่ะปิ้ว วันนี้เราใช้แค่สองฟองนะคะ แป้วลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็ผัดยี่ยี่ยี่ค่ะ ยี่ให้เข้ากันดีแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นอาหารง่ายๆแต่ก็อร่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำซอสลงไปค่ะราดลงไปแป๊บค่ะ ปรุงรสค่ะทีนี้ เราก็มีซีอิ๊วขาวค่ะปิ้วลงไปค่ะจวกจวกจวกลงไปนะคะ ติดตามติดติดก็คือ อ๋อไม่ใช่ขวดนี้เหรอ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยของเราก็เป็นกระตักเลยค่ะ ปีบลงไป ปาบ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 ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยชูรส ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ น้ำตาลทรายด้วยนะ จริงๆรสดีด้วยค่ะ นี่ก็จุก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 โอ้ลง ลงยากหน่อยนะคะ เธอต้องใช้ช้อนค่ะแป๊บลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเดือดเสร็จดีแล้วเราก็จะเอา วุ้นเส้นลงไปค่ะ วุ้นเส้นลงไปนะคะเพื่อนๆตู้ลงไปค่ะ นี่ค่ะ จะได้ผัดวุ้นเส้นนะคะ ชามเบลเลอร์เลยค่ะ